ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผมผู้ใหญ่
อ่า
องอาจ แสนกล้า ผู้ใหญ่ทับทิมยามทุ่ม3หมู่ที่9อำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วครับ
ขอสอบถามหน่อยครับวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับได้รับรถที่สมชายคาร์เซ็นเตอร์มาใช้งานครับ
ก็ดีใจฮะที่ไม่ส่งถึงที่ ก็ดีใจบริการดีครับผมนะมาประสานงานอย่างนี้ก็ดีมากครับ
ถามจริงๆครับ เคยเห็นรถสักครั้งไหมครับ
ยังไม่เคยเห็นฮะ
ยังไม่เคยเห็นเลย
แต่ว่าดีและหลานก็ส่งรูปถ่ายให้ดูก็ ถูกใจฮะ
พอมาเจอตัวจริงครับเป็นยังไงบ้าง
ก็ภูมิใจฮะที่มาตามสเปคครับผม
สวยเนาะชอบชอบไหมครับ
ครับ ชอบฮะในฐานะที่เป็นผู้นำเนี่ยผมก็รู้สึกว่าดีใจแล้วผมจะ พยายามบอกต่อๆพอดีก็มีลูกค้าอยากจะได้อยู่ แต่บางทีมันมี พวกหลอกลวงก็ไม่เยอะแยะแต่ตอนนี้ผมดีใจฮะที่บริษัทให้ความสะดวกนะครับและผมก็จะ ประชาสัมพันธ์ต่อนะครับว่าบริษัท อำนวยความสะดวกดีมากครับดีมากนะขอชมเชยครับผม ถ้าใคร อยากจะซื้อ อยากจะได้นะผมในฐานะเป็น ตัวแทนที่ได้เอารถมาใช้เป็นอันดับแรกนี่ก็ เดี๋ยวผมจะบอกต่อครับ คุณภาพที่ดีอย่างเงี้ย
ครับผม
ครับผมก็จะแนะนำ
ครับผม
อีกต่อไปครับผม
แล้วเรื่องของการจัดไฟแนนซ์เอกสารยุ่งยากไหมครับได้กี่วันแล้วได้รับ
ไม่ยุ่งฮะไม่ยุ่งเลย จริงๆแล้วรถคันนี้นะผมรับตั้งแต่วันศุกร์ด้วยซ้ำศุกร์เสาร์อาทิตย์ผมพอดีติดธุรกิจก็เลยมาวันนี้
อ๋อ
ถือว่าโอเคครับ ทางบริษัทบริการดีมากครับดีมากดีมาก
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นไฟแนนซ์ไม่ว่าจะเป็นเนี่ย
สุดท้าย ครับผม
บริการดีมากครับ
เร็วไหมครับ
เร็วครับเร็วเร็วมาก
เอาเซ็นไฟแนนซ์นี่กี่วันได้รับรถครับ
ก็ วันเองนะฮะวันกว่าๆนะ2 วันเอาว่างี้
2 วันได้รับรถแล้ว
ครับได้รับรถแล้ว
โอเค
รถไม่ดี ทีนี้ไม่ขายสมชายสุดยอดยกนิ้วเลย
โอเคครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ครับผมครับครับ